สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ร้านเกษตรดีดีสองพันสิบเก้านะครับ ก็วันนี้ก็มีภาคส่งวิดีโอราคาประหยัดครับ หลักร้อยนะครับ ของ PandaRC นะครับ ตัวนี้นะครับ มีกำลังส่งกำลังส่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย และ หกร้อย มิลลิวัตต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ไปเนี่ย ก็อาจจะต้องปรับกำลังส่งขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้ากำลังส่งสูง มันก็จะส่งได้ไกลเนาะ แล้วก็กินไฟนิดนึง แต่ว่าถ้ากำลังส่งต่ำ ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์อย่างเงี้ย ก็ความร้อนที่ตัวมันก็จะน้อยนะครับ อพอเราหมุนกลับมาปุ๊บ นี่เราก็จะเจอ heat sink มันนี่นะครับ เนื่องจากว่าเครื่องภาคส่งวิดีโอเนี่ยจะกำเนิดความร้อนสูงมากนะครับแนะนำให้ติดในที่ที่ระบายอากาศได้ดีนะครับ อย่างกรณีนี้ก็หุ้มพลาสติกมานะ เราก็อาจจะเอานี้ไปแปะไว้ที่ขาตั้งมันก็ได้ ขาตั้งตัวโดรนนะครับ แต่แนะนำว่าเสานี้ต้องตั้งฉากกับพื้นนะ ถ้าตั้งฉากกับพื้นนี่ก็การส่งสัญญาณก็จะไกลอยู่ครับ แต่ถ้าเราทำเอียงอย่างนี้นะครับ สัญญาณมันลงดินหมดครับ ไม่ค่อยมันจะรับไม่ไม่ค่อยได้นะครับ ต้องตั้งเสาให้มันตรงกันอ่ะ กลับมาที่ ตัวนี้กันบ้าง ไฟแดงดำตัวนี้ก็ต่อเข้ากับ ไฟนะครับ รับไฟตั้งแต่ เจ็ด โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วที่เราจะต่อตรงนี้ก็คือแดงดำเหลืองนี่นะครับ อันนี้ไปที่กล้องเลยนะครับ ไปที่กล้องเลย แดงก็ ไฟบวก มันตัวนี้จ่ายออกมาที่ ห้า โวลต์นะครับ ดำก็ไฟลบ แล้วก็สีเหลืองเป็น วิดีโอนะครับ ก็เราก็ไปตัดต่อสายไฟให้ตรงกับตัวกล้องที่เราซื้อมานะครับ ส่วนตัวนี้การ setup ของจะของมันจะมีอะไรบ้าง หันกลับมานะครับ จะมีปุ่มให้กดอยู่แค่ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ปุ่มนี้เนี่ย นะเมื่อเพื่อนๆดูคู่มือนะครับ ก็เราจะสามารถเลือกความถี่ได้เลยนะครับ ว่าจะเอาคลื่นที่เท่าไหร่นะครับ ก็ความถี่นี่มันจะอยู่ประมาณ ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็กำลังส่งเลือกได้อย่างรุ่นนี้ หกร้อย มิลลิวัตต์นะครับ ก็จะสามารถตั้งได้อยู่สี่ สี่ช่วงนะครับ สูงที่สุดก็คือ หกร้อย มิลลิวัตต์ วิธีตั้งกำลังส่งมานะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้แหละครับ ค้างไว้ หก วินาทีนะครับ หก วินาทีลองกดดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะครับ หก วินาทีแล้ว ถ้าสามขีดนี่คือแรงสุดนะครับ อันนี้หนึ่งขีดเบาสุด ระดับสอง ระดับสาม ระดับสี่ แล้วก็ระดับห้า อันนี้คือระดับที่แรงที่สุดนะครับ ถ้าเราอยากได้ระดับตรงไหนแล้วก็กดแล้วก็เราปล่อยเลยนะครับ มันจะจำไว้นะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นคลื่นครับ เป็นความถี่นะ เราก็ไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ เพราะเวลาเราบินเราบินอยู่คนเดียวเนาะ ความถี่ไม่ซ้ำใครอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็ต้องปรับกำลังส่งนะครับ ถ้าสมมติว่ามันส่งได้ไม่แรง เราก็ปรับกำลังส่งเพิ่มขึ้นด้วยการกดปุ่มอย่างที่ผมสอนไปเมื่อกี้เนาะ และอันดับที่สองก็คือเปลี่ยนเสาอากาศให้มันมีกำลังขยายที่สูงกว่านี้สักนิดนึง นะครับ แล้วก็ เรื่องระบายความร้อนนะครับ บางคนก็สามารถเอาไปติดในตัวลำก็ได้นะ ถ้าแบบกลัวมันโดนน้ำยานะครับ แต่เวลาติดนะครับ ให้ทำอย่างนี้ฮะ ตั้งมันขึ้นมาเนาะ ซูมออกแป๊บนึง อ่ะเวลาติดในตัวลำนะครับ ก็พยายามติดให้อยู่ต่ำกว่า ต่ำกว่าจุดสูงสุดของมันนะ เพราะว่าอากาศร้อนมันจะลอยขึ้นข้างบนเนาะ ถ้าเราเอาตรงนี้ไปติดไว้ใต้กระดองด้านบนสุดเลยเนี่ย อากาศร้อนมันจะวนอยู่บริเวณนี้ แล้วก็จะ overheat แล้วก็จะเสียง่าย ก็แนะนำให้อาอาจจะทำอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตั้งอย่างนี้ เพื่อให้อากาศมันลอยขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้มีอากาศช่องว่างอากาศอยู่ตรงนี้เยอะๆ แล้วเสานี่ก็ตั้งขึ้นอย่างนี้ เจาะกระดองด้านบนนะครับ เอากาวอะไรมาติดให้มันตั้งอย่างนี้นะครับ อ่า โอเค ก็ตัวนี้ก็อยู่หลักน่าจะประมาณประมาณเจ็ดร้อยนะครับ อ่า โอเค ถ้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ